การทำ rare earth ในพื้นที่เหล่านี้เนี่ยมันมีเทคโนโลยีอะไรในการบำบัดหรือไม่ ไม่มีเลย อนาคตจะไม่ใช่แค่สารหนู จะไม่ใช่แค่ตะกั่วละ แต่ว่าจะมีโลหะอื่นๆที่จะมาจากการทำแร่หายากตรงนี้ ค่ามันเกินมาตรฐานไหม เกินเยอะมาก ปลาเนี่ยโอ้โหแบบตุ่มเป็นอะไรเยอะไปหมด น้ำกกและน้ำสายมันไม่ได้หยุดแค่ที่ของมันเอง มันลงน้ำโขงผ่านประเทศลาว ผ่านไปทางอีสาน หลายพื้นที่มากที่ต้องใช้น้ำโขงในการอุปโภคและก็บริโภค เราเคยได้ยินรัฐมนตรีกระทรวงสิ่งแวดล้อมออกมาพูดเรื่องนี้บ้างหรือยัง
ปัญหามลพิษทางข้ามพรมแดนจากต่างประเทศโดยเฉพาะแม่น้ำสายแม่น้ำกกเนี่ยเราก็ได้ทราบพอสมควรแต่ว่าคนทั่วไปโดยเฉลี่ยประเทศไทยเนี่ยผมว่ารู้น้อยนะฮะอยากจะให้สสติช่วย พูดถึง ความเป็นไปของปัญหาแล้วก็อยากให้ ทราบถึงสาเหตุและวิธีป้องกันด้วยครับ เกริ่นนำก่อนครับ
นะครับ ก็ ปัจจุบันนะครับเราเจอปัญหาเรื่องของไม่ว่าจะเป็นสารหนูนะครับ หรือว่าเป็นตะกั่วนะครับ มลพิษทางน้ำเนี่ยมันรุนแรงมากในพื้นที่อำเภอแม่สาย อำเภอเมือง อำเภอแม่สาย อำเภอแม่อายขออภัย อำเภอแม่อาย อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย แล้วก็อำเภอแม่สายนะครับ จังหวัดเชียงรายนะครับ เราเจอปัญหาตรงนี้ในพื้นที่ของน้ำกกนะครับ แล้วก็พื้นที่ของน้ำสายก่อนที่จะไปลงน้ำโขง ตรงนี้เป็นปัญหาที่หนักมากๆ ซึ่งแน่นอนครับต้นตอเนี่ยก็คือมาจากการทำเหมืองของประเทศเพื่อนบ้านก็คือประเทศเมียนมานะครับ เป็นการก็คือหลักๆก่อนของน้ำสายก่อนนะครับ น้ำสายเนี่ยหลักๆก็คือจะเป็นเหมืองทองคำขนาดใหญ่มากหลายเหมืองเลยนะครับ มีทั้งเหมืองที่อยู่ในเขตของกองทัพว้านะครับ แล้วก็เหมืองที่อยู่ในเขตที่ทางรัฐบาลเมียนมาสามารถบริหารจัดการได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนของน้ำสายนะครับ โซนของน้ำกกเองก็คล้ายๆกันครับ หลักๆก็คือจะเป็นเหมืองทองคำแต่ว่าปริมาณจะไม่เยอะ เท่ากับน้ำสายนะครับ แล้วก็แต่ของน้ำกกที่ต้องเฝ้าระวังเลย ก็คือตอนนี้เราเริ่มเห็น เราเพิ่งเริ่มเห็น ก็คือเรื่องของ rare earth การทำเหมืองแร่หายาก เริ่มเพิ่มขึ้นมาในโซนของน้ำกกประมาณสองที่แล้วตอนนี้ นี่คือเพิ่งเพิ่มขึ้นมาในช่วงสองปีที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าเหมืองทองคำเนี่ยเริ่มมาประมาณห้าปีนะครับ แล้วก็เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอนาคตจะไม่ใช่แค่สารหนู จะไม่ใช่แค่ตะกั่วละ แต่ว่าจะมีโลหะอื่นๆที่จะมาจากการทำแร่หายากตรงนี้นะครับ แล้วต้องระวังมากๆ เพราะว่าลักษณะทางภูมิศาสตร์นะครับ ถ้าเราไปดูแผนที่ภูมิศาสตร์ของการทำเหมืองเนี่ย พื้นที่โซนเมียนมาตรงนั้นเนี่ย คือพื้นที่ลักษณะเป็นเคลย์ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมมากๆในการที่จะหาแร่พวกนี้ เพราะมันไม่ต้องใช้ต้นทุนเยอะ ถ้าเปรียบเทียบกับฝั่งอเมริกาฝั่งยุโรปเนี่ยมันจะเป็นมันจะเป็นหินแข็ง ซึ่งมันก็ต้องเจาะมันใช้ต้นทุนสูง แต่อันเนี้ยเหมาะมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเร่งในการดำเนินการส่วนนี้ก่อนที่ปัญหามันจะลุกลาม เพราะว่าตอนนี้ปัญหามันอยู่ที่น้ำกก อยู่ที่น้ำสาย ถามว่าปัญหาเนี่ยค่ามันเกินมาตรฐานไหมเกินเยอะมากแต่ว่าถามว่ามันเกินถึงขั้นที่แบบจะเกิดผลกระทบฉับพลันต่อชีวิตตอนนี้เลยไหมไม่แต่มันจะสะสมเป็นระยะยาวซึ่งน่ากลัวมากๆเช่นกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่แก้ปัญหานี้ปล่อยให้ปัญหานี้มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆโดยที่เรานิ่งเฉยต่อมันเนี่ยอนาคตมันจะรุนแรงมากกว่านี้หลายเท่าและอนาคตน้ำกกและน้ำสายมันไม่ได้หยุดแค่ที่ตัวของมันเองมันลงน้ำโขงน้ำโขงไปไหนบ้างผ่านประเทศลาวผ่านไปทางอีสานคือมันมีหลายพื้นที่มากที่ต้องใช้น้ำโขงในการอุปโภคและก็บริโภคเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าปัญหานี้เราไม่จัดการแต่เนิ่นๆเนี่ยแน่นอนปัญหานี้ขยายใหญ่แน่นอนครับอาจารย์
สิ่งที่เราเป็นกังวลมากขึ้นไปอีกก็คือ rare earth ซึ่งเหมืองทองเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราคงทำมาตลอดหลายสิบปีแล้วนะเรารู้ปัญหาของมันนะแต่ rare earth เป็นสิ่งใหม่มากเลยที่อยากจะอยากจะชี้แจงนิดนึงก็คือว่าประเทศจีนนะฮะเป็นเจ้าแห่ง rare earth ของโลกก็คือว่ามีประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผลิตในจากประเทศจีนนะฮะแล้วแหล่งแร่ rare earth จริงๆแล้วมันไม่ได้มีอยู่ไกลกับเราเลยก็คือประเทศจีนแล้วก็เวียดนามแล้วก็พม่าแล้วประเทศไทยก็มีครับที่โคราชก็มีเหมืองแร่ rare earth อยู่แล้วคราวนี้ rare earth ต้องบอกนิดนึงเทคโนโลยีเทคโนโลยีในการผลิตของ rare earth เนี่ยมันทำลายสิ่งแวดล้อมที่สุดในโลกเลยอ่ะคือถ้าไม่ทำไม่เป็นเนี่ยนะมันจะพังหมดเลยระบบนิเวศทั้งหลายเนี่ยซึ่งคนที่ทำเป็นก็คือประเทศจีนเนาะที่เขามีเทคโนโลยีตัวนี้หลายสิบปีเขาก็เลยดำเนินการเรื่องนี้มานานแล้วก็เข้าใจมันว่าวิธีการรักษาสิ่งแวดล้อมเป็นยังไงแต่ถ้าเรามามองในประเทศพม่าเนี่ยรัฐคชินเป็นรัฐที่มี rare earth มากที่สุดในโลกที่หนึ่งเลยรองจากเวียดนามเวียดนามก็เยอะมากแต่เวียดนามเขาก็คงทำได้ดีอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่เรามีปัญหาคือพม่าไม่ได้เป็นประเทศที่พร้อมที่จะทำพวกนี้เลยเพราะเขาไม่มีระบบเอ่อเขาเรียกว่าสาสาธารณูปโภคพร้อมพร้อมมูลเหมือนกับประเทศจีนแล้วก็ไม่มีเทคโนโลยีด้วยการทำก็จะทำให้มันสูญเสียมันเกิดขึ้นมากมายทั้งนี้ผมก็เลยอยากจะถามว่า ในกรณีของการทำ rare earth ในพม่าเนี่ย คนที่ทำเนี่ยก็คือบริษัทจีนแน่นอนแล้วก็ขายสินแร่ไปให้จีน เราจะป้องกันมันได้อย่างไรในเมื่อมันเป็น ผมอยากจะพูดว่า failed state เนาะพม่าคือเขาไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลยทุกคน ทำเพื่อผลประโยชน์เท่านั้น เหมืองทองก็เป็นตัวอย่างแล้วว่ามันมันทำแบบเละเทะมากแต่ว่า rare earth นี่ร้ายกว่าอีก ผมถามสสว่าถ้าในมองในภาพรวมเนี่ยถ้าเราคุยกับรัฐบาลพม่าเนี่ยหรือเมียนมาเนี่ย เราจะคุยรู้เรื่องไหมถ้าจะคุยในแง่ของรัฐต่อรัฐว่าอ่าแล้วท่านรัฐบาลเมียนมาช่วยกรุณาเข้าไปตรวจสอบหน่อยได้ไหมว่าเขาทำเหมืองแบบถูกต้องตามมาตรฐานโลกไหมอย่างเงี้ย พูดคำนี้พม่าจะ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 ตอบรับไหม
โอเคอ่าเรื่องนี้ผมเดี๋ยวผมต้องแบ่งคำตอบเป็นสามส่วน เอาส่วนแรกเป็นเรื่องของการเจรจาระหว่างประเทศอันอันแรกก็คือไทยเมียนมาอันที่สองก็คือไทยเมียนมาและทีนี้ต้องมีเพิ่มขึ้นมาก็คือจีนอยู่ใน supply chain นี้ชัดเจนนะครับแล้วก็ส่วนที่สามก็คือเรื่องของความยากง่ายความในการทำเหมือง rare earth แล้วก็ สิ่งที่มันจะกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในการทำเหมือง rare earth ถ้าทำแบบลวกๆอ่ะส่วนแรกก่อนนะครับการเจรจาไทยกับเมียนมาในส่วนนี้ครับเรามีข้อตกลงบริหารจัดการภัยพิบัติหรือภาวะฉุกเฉินซึ่งรวมถึงตรงนี้ชัดเจนมากนะครับแล้วเราสามารถที่จะพูดคุยได้เป็นสองส่วนส่วนแรกก็คือเหมืองทองคำต้นน้ำสายที่มันอยู่ในความดูแลของรัฐบาลเมียนมาอันนี้เขาทำได้เลยอันเนี้ยเราต้องคุยแบบหนึ่งก็คือต้องให้อันเนี้ยเขาต้อง take action ละตามกฎหมายที่เขามีไม่ว่าจะเป็นกฎหมายสิ่งแวดล้อมที่เขาถือหรือว่ากฎหมายเหมืองแร่ที่เขาถือเนี่ยตรงนี้เขาสามารถเข้าไปตรวจสอบได้เราก็ต้อง วางแผนร่วมกันแล้วว่ากฎหมายคุณมีอย่างนี้นะพื้นที่นี้คุณก็ทำได้นะคุณจะทำหรือไม่ทำอันนี้ก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่อยู่ ต้นต้นน้ำสายอีก part หนึ่งแล้วก็ต้นน้ำกกอันนี้จะอยู่ในกองทัพวาใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยอันนี้ก็ต้องคุยกันละว่าโอเคพื้นที่ตรงนี้อยู่ในเขตของประเทศคุณคุณจะดำเนินการอะไรได้บ้างที่จะสามารถช่วยให้เราใช้เพื่อเป็นข้อมูลในการที่จะเจรจากับ คนที่อยู่ใน supply chain ของเหมืองเหล่านี้ใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยเรื่องที่ง่ายที่สุดก็คือโอเคผมขออย่างนี้ละกันก่อนที่มันจะเข้าสู่ต้นน้ำที่เป็นเขตของว้าเนี่ยคุณช่วยไปตรวจค่าน้ำของเขตเมียนมาที่คุณสามารถเข้าได้ให้หน่อยแล้วก็เอาค่านี้ส่งมามาแชร์ร่วมกันเราจะได้เห็นชัดเจนว่าโอเคค่าก่อนที่มันจะเข้าโซนว้าโซนเหมืองเนี่ยค่าสารหนูเท่าไหร่แล้วพอมันมาถึงแม่อายเราตรวจได้ละแม่อายในเขตไทยที่เข้าชายแดนมาเราก็ตรวจได้แล้วว่าเออมันพุ่งสูงขึ้นมากอันนี้คือหลักฐานก็จะชัดเจนเลยนะครับก็จะไม่มีใครสามารถอ้างได้แล้วเฮ้ยมันอาจจะมาจากเมียนมาที่ไม่ใช่ตรงเหมืองก็ได้อันนี้อ้างไม่ได้ก็ปิดตรงนี้ไปอันนี้นี่คือเรื่องที่น้อยที่สุดที่สามารถช่วยกันได้นะครับเพื่อเอาข้อมูลตรงนี้เข้าสู่ในระดับอาเซียนระดับอาเซียนก็จะมีตัว เอ เอช เอ ก็คือคล้ายๆกับเป็นศูนย์ข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับภัยพิบัติตรงนี้เราก็จะได้ใช้ ศูนย์ตรงนี้เนี่ยในการเจรจากับจีนต่อไปนะครับนี่คือเรื่องที่น้อยที่สุดที่เราที่เขาสามารถทำให้เราได้นะครับเราก็ต้องเร่งในการคุยกับเรื่องกับเขาตรงนี้นะครับนี่คือส่วนการเจรจาระหว่างไทยเมียนมาก่อนมาสองครับไทยเมียนมาจีนตรงนี้เรามีกรอบความร่วมมือหลายอันอันแรกที่ผมมองว่า น่าจะเป็นประโยชน์มากๆก็คือน้ำโขงล้านช้างนะครับกรอบความร่วมมือตรงนี้เนี่ยมีกรอบความร่วมมือย่อยที่เป็นในด้านสิ่งแวดล้อมที่เป็นมี action plan ด้วยนะครับ action plan ห้าปีเลยนะครับไทยจีนเมียนมาร่วมกันอยู่แล้วอันนี้สามารถ ดำเนินการตรงนี้ได้เลยระดับรัฐมนตรีต่อรัฐมนตรีนะครับมีการคุยกันไปเลยแล้วว่าจีนเมียนมาไทยเอาข้อมูลมากางทั้งหมดว่าข้อมูลตรงนี้มันเป็นอย่างนี้แล้ว supply chain ตรงนี้มันชัดเจนว่า supply chain เนี่ยคุณก็คือประเทศจีนอยู่ใน supply chain ตรงนี้เราจะดำเนินการอย่างไรได้บ้างเพื่อจะทำแก้ปัญหาตรงนี้ร่วมกันนะครับให้ประชาชนไม่ต้องมาเจอกับผลกระทบตรงนี้อย่างนี้ครับอันนี้ผมว่าเป็นขั้นต้นที่เราสามารถเริ่มดำเนินการได้เลยนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องไม่ใช่ระดับทูตคุยกับทูตต้องเป็นระดับรัฐมนตรีคุยกับรัฐมนตรี เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เร่งด่วนมากๆนะครับและมันสำคัญมากๆจริงๆแล้วก็เราก็ต้องไม่ใช่แค่ประเทศไทยในการคุยกับจีนอย่างเดียวแต่ว่าเรามีกลไกที่เราได้ข้อมูล เอ เอช เอ ใช่ไหมครับจากตรงแรกเราก็ต้องเอา อ่ะมันจะมันจะเรียกว่า China ASEAN นะครับ Environmental Cooperation ซึ่งเราก็ต้องใช้ส่วนนี้ในการเปิดคุยทั้งอาเซียนก็ต้องร่วมกันในการคุยกับทาง อาจีนด้วยเช่นกันเพราะว่าผลกระทบตรงนี้อย่าลืมนะครับถ้ามันขยายเรื่อยๆมันแน่นอนว่ามันไม่ใช่แค่ประเทศไทยมันลงน้ำโขงแน่นอนลาวก็ต้องเจอน้ำเพราะลาวก็ใช้น้ำโขงเหมือนกันเพราะฉะนั้นส่วนนี้อาเซียนเราก็ต้องร่วมกัน ประชุมเราเจรจากับเมียนมาเสร็จเราประชุมระดับอาเซียนร่วมกันทั้งหมดแล้วก็ในการใช้ใช้อาเซียนตรงนี้ในการคุยกับประเทศจีนเพื่อที่จะหาวิธีแก้ไขปัญหานี้ในระยะยาวนะครับเพราะจีนแน่นอนเขาปฏิเสธไม่ได้เขาอยู่ใน supply chain นี้อยู่แล้วนะครับอย่างที่อาจารย์บอกเลยว่า rare earth เนี่ยประเทศจีนตอนนี้ครองอยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วก็ใน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ยในส่วนของการนำเข้าเข้าจีนเนี่ยก็มาจากเมียนมาเยอะมากนะครับแล้วก็ไปดูที่รัฐคาชินคาชินเนี่ยตอนนี้ rare earth แทบจะครบทั้งพื้นที่แล้วแล้วตอนนี้ปัญหาคือมันจะขยายมาที่น้ำกกต่ออันนี้คือสิ่งที่เราต้องเร่งจัดการเลยเพราะถ้ามันขยายไปเนี่ยผมว่าโอ้โหผลกระทบเนี่ยหนักแน่นอนนะครับแล้วก็การทำ rare earth ในพื้นที่เหล่านี้เนี่ย เมื่อกี้อาจารย์พูดคำว่าเทคโนโลยีผมไม่อยากจะพูดคำว่าเทคโนโลยีเลยเพราะการทำเหมืองตรงนี้เนี่ยโอ้โหมันแทบไม่มีเทคโนโลยีเลยเลยจ้ะเอาง่ายๆก็คือถ้าเกิดเป็น rare earth เนี่ยเขาจะใช้วิธีในการเจาะเจาะดินเป็นวงกลมวงกลมประมาณนี้อ่าประมาณนี้เลย
ครับ
แล้วก็เจาะไปทุกๆสามทุกๆสามเมตรก็จะมีการเจาะสามทุกๆทุกๆสามเมตรก็จะมีการเจาะรูเยอะเยอะแยะเต็มไปหมดเจาะไปเลยแล้วก็จะทำเป็นอุสมมุติบนเขาใช่ไหมครับเจาะรูข้างบนแล้วข้างล่างเนี่ยก็จะทำเป็นอุโมงค์เจาะเป็นอุโมงค์อ่าแล้วทีนี้เขาก็จะใช้เป็นอ่า แอมโมเนียมซัลเฟตนะครับถ้าผมจำไม่ผิดใช้แอมโมเนียมซัลเฟตนะในการหยอดลงไปทุกทุกรูทุกรูทุกรูแล้วตัวนี้มันก็จะละลาย rare earth แล้วก็ออกมาที่ไอตัวตัวอุโมงค์ด้านล่างอย่างเงี้ยครับแล้วทีนี้ ถามว่ามันมีเทคโนโลยีอะไรในการบำบัดหรือไม่ไม่มีเลยก็คือมามาเป็นอย่างนั้นเลยไม่มีเทคโนโลยีอะไรบำบัดใดๆทั้งสิ้นนะครับเทคโนโลยีเดียวที่เขามีใช้ก็คือปั๊มน้ำในการสูบ ของเหลวที่ได้จากข้างล่างขึ้นไปตกตะกอนด้านบนเอาเป็น rare earth แค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ย แทบจะ แทบจะไม่มีความปลอดภัยอะไรให้กับประชาชนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรายังปล่อยให้กระบวนการแบบนี้เนี่ยมันดำเนินการไปอีกนะครับแล้วก็ขยายตัวไปอีกเนี่ยมันกระทบกับประชาชนหนักแล้วก็ไปสู่ประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆที่ใช้น้ำโขงแน่นอนครับอาจารย์
อ๋อผมเข้าใจแล้วเขาทำแค่ เอ่อถลุงไม่ใช่ถลุงอะย่อยหินย่อยดินให้มันเป็นผงเสร็จแล้วก็ส่งไปถลุงที่โรงงานอีกทีหนึ่งโรงงานไม่ได้อยู่ที่นั่น ฉะนั้นสิ่งที่ก็คือการทำเหมืองแหละไม่ได้ทำโรงงานถลุงหรอก ฉะนั้นทำเหมืองก็หมายความว่าเขาจะทำอะไรก็ได้ตามใจใจเขาอยากจะทำอ่ะไม่ต้องไปสิ่งแวดล้อมสิ่งแวดล้อมไม่ต้องไปตรวจไม่มีทางฉะนั้นมันเป็นเหมืองจะบอกว่าเหมืองเถื่อนหรือเปล่ามันก็น่าจะเป็นเถื่อนนะถ้ามันไม่เถื่อนมันคงมันคงไม่ง่ายขนาดนั้นอ่ะเออผมก็ไม่คิดว่ารัฐบาลพม่าจะส่งคนมาตรวจ
ไม่คือเถื่อน
<chuckles> คุณต้องทำนี่นะนี่นะตามมาตรฐานสิ่งแวดล้อมไม่มีหรอกไม่มีทางหรอกฉะนั้นสิ่งที่แก้ไขได้ตอนนี้คือที่ที่อาจารย์ชูโชคได้คุยกันวันก่อนก็คือว่า ไม่มีทางเลือกอะไรเลยที่ต้องไปคุยกับเจ้าของเหมืองอะเจ้าของเหมืองคือจีนอะ อืมแล้วจีนก็ต้องแน่นอนนะครับเป็นจีนสีเทา ถ้าเป็นจีนสีดำจีนสีขาวเนี่ยมันอีกแบบหนึ่งแน่นอนก็คือ เขาจะต้อง เอ่อทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันถูกที่สุด <laughs> ฉะนั้นโอกาสที่เขาจะทำมาตรฐานอะไรมันไม่มีดังนั้นโอกาสที่เราจะโดนเต็มๆนี่มันมันเห็นเห็นอยู่แล้วฉะนั้นผมก็เลยถามว่าถ้าเราจะคุยกับจีนเนี่ย เราคุยระดับรัฐบาลเนี่ยรัฐบาลต้องไปบีบไม่ให้เข้า ถ้าคุณไม่ได้ทำเหมืองให้มาตรฐานเราไม่ให้เข้าจีนเนี่ยอย่างเงี้ยทำได้แต่ว่าถ้าถ้าจีนจะทำก็ทำได้เพราะเขาก็ต้องคิดถึงมิตรประเทศเนาะถ้าเราไปร้องเรียนไปอะไรเนี่ยถ้าเขาไม่ทำเนี่ยเขาเป็นผู้ร้ายเลยผู้ร้ายในโลกเลยฉะนั้นผมคิดว่าวิธีการนี้ดีที่สุดก็คือทำให้จีนเป็นผู้ร้าย อันนี้ผมพูดตรงๆก็คือว่าถ้าคุณไม่ทำคุณเป็นผู้ร้ายเขาจะทำ ถ้าเราไปบอกว่าขอร้องให้รัฐบาลพม่าคุณช่วยไปตรวจหน่อยไม่มีทางผมก็คิดเข้าเข้าใจกันตรงกันฉะนั้นถ้าถ้ามองในแง่นี้เราจะคุยระดับรัฐมนตรีกับจีนเนี่ยผมว่ามีโอกาสเยอะนะที่จะคุยกันแล้วก็รู้เรื่อง โดยเฉพาะการประชุมภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง จี เอ็ม เอส หรือล้านช้างแม่โขงอะไรก็แล้วแต่ มันมันมันมีโอกาสไหมที่ว่าทางรัฐบาลไทยจะไปนำเสนอข้อข้อมูลตัวนี้แล้วก็ให้รัฐบาลจีนหาวิธีแก้ปัญหาให้เราเพราะถ้าถ้าเราไปไปไปพูดในฐานะประชาชนคงไม่มีใครฟังอ่ะเราจะพูดในแง่ไหนดีรัฐบาลไทยคือใครครับรองนายกคนไหนครับที่จะมารับผิดชอบเรื่องนี้และนำเรื่องนี้สู่ที่ประชุม รัฐมนตรีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยพอจะมีโอกาสทำอย่างนี้ไหมครับ
ครับผมว่าถ้าถามว่าเป็นใครเนี่ยถ้าถ้าในมุมของผมเนี่ยคนที่ควรที่จะทำตามตำแหน่งก็คือสองคนต้องไปคู่กันก็คือรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพราะแน่นอนเรื่องของข้อมูลคลังความรู้ทุกอย่างเนี่ยอยู่ในคนนี้ต้องอยู่ในคนนี้ควรที่จะอยู่ในคนนี้ถึงแม้จะไม่อยู่ก็ตามมันควรที่อยู่ในคนนี้แล้วก็อีกคนนึงก็คือกระทรวงรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศนะครับเพื่อไปคู่กันก็คือแน่นอนว่าอันนี้คือองค์ความรู้ด้านสิ่งแวดล้อมต่างๆอีกคนนึงก็คือกลไกในเรื่องของการเจรจานะครับตามสนธิสัญญาตามเงื่อนไขต่างๆว่ากันไปนะครับไปคู่กันในการเจรจากับจีนอันนี้คือสิ่งที่ต้องเร่งเกิดขึ้นอันนี้คือระดับที่หนึ่งระดับที่สองก็คือระดับอาเซียนคุยกับจีนเลยอันนี้ก็อย่างแล้วคือต้องการประชุมภูมิภาคระดับอาเซียนประชุมใหญ่อาเซียนเนี่ยก็ต้องเอาวาระเรื่องนี้เข้าเพื่อที่ทางอาเซียนนะครับระดับอาเซียนแล้วในการคุยกับจีนเราก็จะเป็นอีกหนึ่ง power หนึ่งที่สามารถที่จะต่อรองกับจีนได้เช่นกันเพราะคราวนี้เราไม่ได้ต่อรองแค่ในนามประเทศไทยเราต่อรองในนามของอาเซียนเลยนะครับผมว่าสองกลไกนี้เข้าไปพร้อมกันเนี่ยผมว่าทำได้แล้วก็ยกตัวอย่างยกตัวอย่างเป็นเคส เสนอแนะแนวทางแก้ไขจีนไปเลยเรายกตัวอย่างเคสของอ่าที่อเมริกาเคยใช้ก็ได้ครับอาจารย์เรื่องของ Kimberley Act ในตอนนั้นจะมีเรื่องของ Blood Diamond นะก็คือเราใช้ลักษณะเดียวกันอย่างนี้เนี่ยไปพูดคุยกับจีนต่อรองกับจีนได้เลยนะครับแล้วก็เราสามารถพูดกันถึงเรื่อง ถ้าจะเป็น อี ยู ก็ยกตัวอย่างของ อี ยู ดี อาร์ ก็ได้ในการตรวจสอบทั้ง supply chain นะครับสินค้าต่างๆที่เราถามเมืองจีนสามารถทำได้ไหมถ้าเกิดมันอย่างเงี้ยคุณห้ามนำเข้าได้ไหม อันนี้คือต้องต้องยืนต้องยืนไม่ไม่ใช่เป็นการขอร้องให้เขาทำหรือว่าขอความร่วมมือนะครับแต่ว่านี้ต้องเป็นข้อเสนอเรียกร้องให้เขาทำเลยเพราะว่าไม่งั้นปัญหานี้เราก็ต้องประเมินคือเราการที่เราเรียกร้องปุ๊บเราก็ต้องมีประเมินประเมินว่าถ้าคุณไม่ทำประชาชนการ อ่า damage ตรงนี้มันจะขยายวงมากขนาดไหนและผลกระทบมันจะรุนแรงขนาดไหน stage ที่หนึ่ง stage ที่สอง stage ที่สามอย่างเงี้ยครับก็ต้องมีตรงนี้ให้ชัดเจนเพื่อที่จะไปคุยกับจีนแล้วก็เป็นข้อร้องเรียนที่ต้องเรียกร้องที่ชัดเจนนะครับแล้วก็อันนี้ผมอาจจะยังไม่ได้ตกผลึกมากนักแต่ว่าเราก็จะมีมีเรื่องของ ยู เอ็น นะครับในเรื่องของ International Water Course นะครับที่เราสามารถใช้ตรงนี้ได้ด้วยนะครับเราก็ต้องในการคุยกับ ยู เอ็น ในส่วนนี้ด้วยนะครับเพื่อที่จะทำให้การเจรจากับจีนการพูดคุยเรียกร้องกับจีนเนี่ยมันมัน solid มากขึ้นนะครับอันนี้คือส่วนที่ผมคิดในการที่จะเร่งดำเนินการกับจีนครับ
ภาคประชาชน ผมได้ได้ทราบข่าวจากอาจารย์ชูโชคว่าที่เชียงรายก็มีการตั้งคณะทำงานที่เป็นภาคประชาชน โดยเฉพาะผู้เดือดร้อนทั้งหลาย คือประชาชนชาวเชียงรายเนี่ยทั้งจังหวัดนี่คือผู้เดือดร้อน รวมทั้งเชียงใหม่ด้วย อ่า ลุ่ม ลุ่ม ลุ่มน้ำแม่อายด้วยนะฮะ ฉะนั้นสิ่งที่อยากจะ อยากจะถามท่านสสว่าถ้าภาคประชาชนเนี่ยจะต้องผลักดันอย่างรุนแรงครับ เพราะภาคประชาชนเป็นผู้เดือดร้อนสูงสุด ถ้าเราสามารถจะรวบรวมข้อมูลจากภาคประชาชนผู้เดือดร้อน แล้วก็นำเสนอให้สถานทูตจีน เบื้องต้นก่อนจะเร็วกว่าไหม เพราะถ้าเราไปรอระดับรัฐมนตรีมาคุยกันนี่ผมว่าปีหนึ่งผมว่าไม่เห็น
อืมใช่ครับอันนี้เห็นด้วย
ถ้าถ้าเรามอง มองง่ายๆว่าข้อมูลต่างๆที่เรา ผมได้ทราบข่าวมาว่าการที่คณะกรรมการที่ว่าเนี่ยได้เก็บข้อมูลครบหรือยังว่าเฮ้ยมันมีสารหนูเพิ่มขึ้นนะ มันมีไซยาไนด์นะ มีอะไรเนี่ย เขาได้ข้อมูลครบถ้วนหรือยังว่ามันเกิดขึ้นจริง เนี่ยผมสงสัย แล้วถ้ามันเกิดขึ้นจริงเนี่ยมันเกิดจากอะไร มีหลักฐานหรือยังฮะ พอจะทราบตรงนี้ไหมฮะ
ครับในส่วนของการตรวจน้ำในไทยเนี่ยถ้าเกิดเป็นในส่วนของอ่ารัฐตรวจนะครับก็คือกรมควบคุมมลพิษตรวจเนี่ย ทำค่อนข้างค่อนข้างช้าครับอาจารย์มีข้อมูลไหมมีเกินไหมเกินแต่ว่า รอบตรวจมันคือด้วยงบประมาณด้วยต่างๆด้วยเพราะเครื่องเขาก็เพิ่งพังไปเครื่องตรวจน้ำของเขาคือมัน
ครับ
คือพอระดับพื้นที่ทำกันเองอ่ะมันคือระดับพื้นที่เนี่ยผมไม่ไม่อยากตำหนินะเพราะว่าเขาทำกันเยอะมากๆทำงานกันหนักมากแล้วก็
ครับ ครับ
การส่งตรวจเนี่ยต้องส่งตรวจข้ามจากเชียงรายมาเชียงใหม่กันหลายต่อหลายครั้งเหมือนกันมันไม่ค่อยมีความ
ครับ
สะดวกตรงนี้เพราะฉะนั้นน่ะส่วนกลางเนี่ยก็ต้องมาช่วยในเอาเครื่องไม้เครื่องมือมาช่วยให้เราได้ข้อมูลที่มัน
อืม อืม
ที่มันอัปเดตมากยิ่งขึ้นไม่ใช่ว่าต้องรอโอ้โหแบบผมยกตัวอย่างง่ายๆครับอาจารย์เราจะเห็นข่าวเยอะมากในเรื่องของปลาถูกไหมครับปลาเนี่ยโอ้โหแบบเป็นตุ่มเป็นอะไรเยอะไปหมดแล้วก็ทุกคนก็บอกเฮ้ยปลาอันตรายมากเลยนะแต่ในเรื่องของ
อืม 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 อืม
scientific ก็คือเรื่องของที่เราจะไปเจรจาต่างประเทศเราใช้ปลาในการเจรจาไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าผลตรวจปลาตอนนี้มีแค่ตัวเดียว
เออ
ผลตรวจปลาตอนนี้นะครับมีแค่ตัวเดียวเลยแล้วตัวเดียวนั้นเนี่ยตรวจที่ตำบลริมกกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายแล้วตัวเดียวตัวนั้นเนี่ยตรวจผ่านหมดเลยไม่มีค่าอะไรเกินมาตรฐานเลยต่ำกว่ามาตรฐานทุกอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเราเห็นข่าวปลากันแบบเละมากๆแต่เราไม่สามารถต่อรองอะไรได้เพราะมันตรวจแค่ตัวเดียวเนี่ยนะครับอันนี้คือปัญหาของเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ส่วนกลางก็ต้องลงเข้าไปช่วยละกรมประมงเนี่ยจะปล่อยให้สำนักงานประมงจังหวัดทำงานกันเองเขา เอาจริงเขาผมคุยกับเขามาเขาบอกว่าเขาเขาทำงานเหนื่อยมากเพราะว่าเขาไม่มีการไม่มีเครื่องไม่มีกลไกในการตรวจเลยเขาต้องส่งตรวจจากเชียงรายส่งไปตรวจให้มหาลัยแม่โจ้ของของเชียงใหม่แล้วก็มหาลัยแม่โจ้เองเนี่ยเครื่องมือเขาก็เวลาจะตรวจทีก็ตรวจใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์เลยถึงจะได้ผลตรวจครั้งนึงอย่างเงี้ยครับมันก็โอ้โหทุกอย่างมัน delay ไปหมดเลยเพราะฉะนั้นส่วนกลางเนี่ยต้องลงเข้ามาช่วยตรงนี้เพื่อทำให้ข้อมูลเนี่ยมัน up to date แล้วก็มันมีเพียงพอที่ทำให้ประชาชนสามารถประเมินได้ว่าโอเคตอนนี้อันตรายแล้วนะอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนนี้อีกปัญหาหนึ่งก็คือน้ำสายเนี่ยมันเจอหนักกว่าเพราะว่าเหมืองทองในโซนของน้ำสายมันเยอะมากแล้วก็แม้ว่าน้ำสายเนี่ยมีความ อาจจะเจือจางมากกว่าน้ำกกเพราะว่าปริมาณน้ำช่วงนี้เยอะกว่าแต่พอเราตรวจมาแล้วกลับเข้มข้นมากกว่าในโซนของน้ำกกด้วยซ้ำอย่างนี้ครับเพราะฉะนั้นโซนน้ำสายเนี่ยต้องเร่งดำเนินการตรงนี้เลยโซนพื้นที่เกษตรกรรมในน้ำกกเนี่ยเราตรวจหมดแล้วโอเคในส่วนของน้ำที่ใช้ในการเกษตรในส่วนของผลผลิตตอนนี้ยังไม่พบสารตกค้างแต่ว่าในโซนของน้ำสายตรงนี้เราก็ยังไม่ได้ตรวจพื้นที่เกษตรกรรมในที่ใช้น้ำจากน้ำสายในการทำเกษตรเลยอย่างนี้ครับผมว่าข้อมูลต่างๆตรงนี้ต้องส่วนกลางต้องเร่งจัดหาเรื่องของอุปกรณ์เรื่องของงบประมาณในการตรวจสอบตรงนี้ให้กับในพื้นที่มากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อให้ข้อมูลที่มันอัปเดตขึ้นมาเนี่ยมันมีมากเพียงพอที่จะสามารถจัดการแล้วใช้ไปเจรจากับต่างประเทศได้อันนี้คือประเด็นสำคัญอีกอันหนึ่งนอกจากที่จะให้ประชาชนได้รับรู้แล้วใช้ข้อมูลเหล่านั้นไปเจรจากับต่างประเทศเราใช้แค่ภาพถ่ายของปลาไม่ได้ครับเราต้องมีเรื่องของตัวเลขเรื่องของสารต่างๆที่จะไปเจรจากับเขา
ยากยากมาก ผมแค่เห็นเห็นเห็นข้อมูลแค่ข้อมูลเบื้องต้นยังยากเลย ฉะนั้นสิ่งที่สิ่งที่เราต้องเริ่มต้นทำให้ได้คือต้องมี คนทำงานในพื้นที่แล้วก็เอาข้อมูล เฝ้าระวังพวกกลุ่มเฝ้าระวังตรวจตลอดตรวจไปเรื่อยๆมันเพิ่มขึ้นยังไงมีกราฟมีอะไรแสดงแล้วก็นำข้อมูลนี้เข้าที่ประชุมให้ได้ถ้าไม่สามารถนำหลักฐานแล้วเอาสิ่งที่เป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เข้าที่ประชุมเนี่ยพูดไปไม่มีไม่มีใครทำอะไรหรอกครับเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราไม่เชื่อ คุณเมคมาหรือเปล่าอะไรพวกนี้มันก็เลยเป็นสิ่งที่ยากมากฉะนั้นสสอาจจะต้องทำงานหนัก อีกนานนะฮะผมฟังแล้วเหนื่อยแต่ว่าสิ่งที่อยากจะให้กำลังใจคือ มันเป็นความเป็นความตายของมนุษย์นะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องทำให้เต็มที่นะ <laughs> ทิ้งไม่ได้คือมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆน้ำท่วมเรายังหนีนะไอสารพิษที่ตายนะ ไม่ใช่เรื่องมันน้ำประปาด้วยนะมันเข้าไปสู่น้ำประปาเนี่ยเรารู้ว่ามันความร้ายแรงมันมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยประชาชนทั่วไปก็ต้องเข้าใจมันด้วยว่ามันเรื่องใหญ่คุณต้องช่วยๆกันไม่ใช่เอ้ยไม่ใช่เรื่องของฉันฉันไม่เกี่ยวไม่หน้าที่รัฐบาลรัฐบาลเนี่ยมันไม่ทำอะไรอ่ะแล้วเราจะทำยังไงเราต้องเป็นหน้าที่เราแล้วล่ะประชาชนโดยเฉพาะท่านสส มีความจำเป็นอย่างยิ่งถ้าท่านเป็นตัวแทนประชาชนนะฮะก็อยากจะให้สรุปทิ้งท้ายนิดนึงนะฮะว่าในเมื่อเรารู้ปัญหามากมายมหาศาลแล้วเราก็จะพยายามทำอยู่แล้วแต่ว่ามันไม่คืบหน้าหรือมันไม่อะไรเนี่ย เราเราควรจะเขาเรียกอะไรนะ อย่างน้อยๆอ่ะเราควรจะทำอะไรบ้างครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ในเบื้องต้นเนี่ยที่ท่านสสคิดออกเนี่ย เราจะควรจะทำอะไรตอนนี้ครับ เริ่มต้นเลยครับ
โอเคครับเริ่มต้นเลยก็คือมีการ เพิ่มในส่วนของอุปกรณ์และก็งบประมาณในการตรวจค่าต่างๆในโซนของน้ำกกและก็น้ำสายให้มันครอบคลุมมากยิ่งขึ้นนะครับเร่งเอาข้อมูลตรงนี้ต่างๆมาให้มากที่สุดเพื่อใช้ในการเจรจากับต่างประเทศได้นะครับแล้วก็ตัดการปัญหาที่ต้นตอครับหลายหลายวันที่ผ่านมาเราเมื่อวานนี้เองเมื่อวานวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาเนี่ยเราได้ยินท่านรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมออกมาพูดในเรื่องของน้ำกกน้ำสายนะครับซึ่งแน่นอนครับจาก ความมั่นคงเนี่ยเราก็คิดว่าต้องได้ฟังในเรื่องของความมั่นคงแน่นอนแต่เรากลับได้ฟังไฮไลท์หลักก็คือเรื่องของการสร้างเขื่อนในการที่จะบำบัดตรงนี้เนี่ยตรงนี้ผมมองว่าคืออันนี้เป็นเป็นการเป็นอะไรที่ผิดนะครับอันนี้ผมเชื่อว่าท่านคงได้ยินมาจากนักวิชาการที่เชียงรายซึ่งผมก็ได้ยินเหมือนกันแต่เขาไม่ได้พูดว่าสร้างเขื่อนเขาบอกว่าสร้างฝายชั่วคราวหรือว่ากึ่งถาวรเท่านั้นในการที่จะใช้ในการให้สารไอโลหะหนักพวกนี้มันตกตะกอนแล้วก็เอาน้ำตรงนั้นไปใช้ไปใช้ในการก่อสร้างหรือใช้อย่างอื่นที่มันไม่จำเป็นต้องใช้คุณภาพน้ำที่ดีก็คือเป็นแค่การบรรเทาชั่วคราวเท่านั้นเองนะครับไม่ได้มีใครเสนอให้ท่านสร้างเขื่อนใดๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือมันมันไม่ใช่สิ่งที่เราอยากจะได้ยินจากระดับรัฐมนตรีเรื่องของความมั่นคงกับกลาโหมอะเราอยากจะได้ยินว่าการไปไปประชุม อาร์ บี ซี เนี่ยไปประชุม ที บี ซี เนี่ยเรื่องของกิจกรรมทหารชายแดนเนี่ยเราจะเจรจาอะไรนะครับในอีกไม่กี่สัปดาห์ที่จะถึงนี้เราจะเจรจาเรื่องนี้อย่างไรบ้างนะครับแล้วก็ในอันนี้คือระดับของความมั่นคงแต่ระดับของรัฐมนตรีเนี่ยอยากจะทราบจริงๆว่าจะดำเนินการอย่างไรอันนี้คือสิ่งที่เราอยากได้ยินจากรัฐมนตรีจากรัฐบาลเพราะฉะนั้นในส่วนของรัฐบาลนี้เองเนี่ยควรที่จะวางแผนวางไทม์ไลน์ให้ชัดเจนว่าการที่เราจะเจรจากับต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นทั้งเมียนมาระดับรัฐมนตรีระดับรัฐมนตรีนะครับเมียนมาจากจีนแล้วก็ระดับอาเซียนเนี่ยเราจะดำเนินการอย่างไรบ้างในช่วงไหนก็คือทำให้ให้ประชาชนได้ชัดได้ได้กระจ่างว่าโอเคตอนนี้รัฐบาลเนี่ยไม่ได้ปล่อยมือปัญหานี้นะไม่ได้เพิกเฉยนะแต่พยายามที่จะทำแบบนี้หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเพื่อที่จะจัดการปัญหานี้ที่ต้นตอตามข้อมูลที่เรากำลังจัดสรรงบประมาณและอุปกรณ์เข้าไปเพิ่มเพื่อให้ข้อมูลมาเยอะที่สุดแล้วก็ให้ข้อมูลจากประชาชนด้วยนี่สำคัญมากนั่นก็คือ Citizen Science ครับก็คือให้ประชาชนช่วยกันเก็บข้อมูลแล้วก็อาจจะเป็นส่งตัวแทนจากภาครัฐไปเลยไปอบรมแต่ละชุมชนเลยว่าโอเคการที่เราจะเก็บข้อมูลที่สากลยอมรับได้ก็คือ วิทยาศาสตร์พลเมืองเนี่ยเราต้องทำแบบไหนได้บ้างที่ได้ข้อมูลที่มันถูกต้องยอมระดับที่ยอมรับได้เพื่อให้ข้อมูลต่างๆเหล่านี้มันไม่ได้มันไม่ได้มีแค่จากภาครัฐอย่างเดียวภาครัฐเป็นโหนดถูกต้องแต่ว่าการที่กระจายให้ครอบคลุมพื้นที่ก็ต้องมาจากประชาชนมาจาก วิทยาศาสตร์พลเมืองตรงนี้เพื่อให้เราได้ข้อมูลที่มันครอบคลุมมากที่สุดอย่างนี้ครับอันนี้ก็ต้องทำไปพร้อมกันทั้งสองส่วนทั้งระดับพื้นที่และก็ระดับการเตรียมการเจรจากับต่างประเทศนะครับเพื่อให้ข้อมูลต่างๆเหล่านี้เนี่ยประชาชนได้รู้ว่ารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งมาจากระบอบประชาธิปไตยเนี่ยทำงานเพื่อประชาชนจริงๆแล้วจัดการอย่างไรบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่ไม่ใช่ว่าปล่อยทุกอย่างนิ่งเฉยแบบนี้ไม่ทำอะไรเลยแบบนี้เนี่ยผมว่าแต่ตอนนี้ รัฐบาลกำลังทำงานที่บกพร่องอยู่นะครับแล้วก็ เราจะเห็นปัญหาเชิงโครงสร้างผมเคยพูดกับอาจารย์ในคลิปก่อนหน้านี้หลายต่อหลายครั้งว่าเราไม่ได้จัดรัฐมนตรีที่มีความรู้ความสามารถได้ตรงกับกระทรวงยกตัวอย่างง่ายๆเลยตั้งแต่เกิดเหตุการณ์นี้มาเนี่ยเราเคยได้ยินรัฐมนตรีกระทรวงสิ่งแวดล้อมชื่อเขาตรงๆอยู่แล้วสิ่งแวดล้อมเนี่ยออกมาพูดเรื่องนี้บ้างหรือยัง take action อะไรบ้างกับเรื่องนี้เราไม่เคยได้ยินตรงนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนตั้งแต่โครงสร้างละการจัดสรรรัฐมนตรีเนี่ยไม่ใช่โควต้าแต่ละพรรคการเมืองไม่ใช่รัฐมนตรีโควต้าเก้าอี้รัฐมนตรีแบบนี้ประชาชนรับผลกระทบเต็มๆหนักๆแบบนี้แน่นอนนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราต้องเร่งจัดการและที่สำคัญที่สุดครับการเจรจากับต่างประเทศเรามีบทเรียนมาแล้วประชาชนเห็นการทำงานของรัฐบาลมาแล้วที่มันล้มเหลวในเรื่องของมลพิษทางอากาศข้ามแดน เราเขียนแผน ไม่ใช่เราเขียนแผนด้วยซ้ำรัฐบาลสั่งให้ข้าราชการเขียนแผนข้าราชการก็เขียนมาอย่างดีๆเลยเขียนให้มันดีที่สุดเลยแต่สุดท้ายการปฏิบัติจริงเนี่ยไม่มี อันนี้คือคำพูดจาก ราชการเองเลยนะครับบอกว่าเนี่ยก็สั่งให้เขียนแผนก็เขียนไปแล้วก็มัวแต่ประชุมประชุมประชุมแต่ไม่ทำอะไรเลยอย่างนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนนี้เนี่ยระดับรัฐมนตรีก็ต้อง take action ในเรื่องของมลพิษข้ามแดนไม่ว่าจะเป็นอากาศและน้ำทั้งสองอย่างควบคู่กันไปในระดับอาเซียนและระดับต้นต่อของน้ำเนี่ยแน่นอนเรื่องของจีนเนี่ยเลี่ยงไม่ได้เพราะฉะนั้นตรงนี้เรารัฐบาลก็ต้องทำหน้าที่เป็นตัวแทนของประชาชนทำงานจากภาษีของประชาชนเพื่อให้ประชาชนจริงๆนะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องเร่งทำมากที่สุดเพื่อจะแก้ปัญหานี้ครับอาจารย์
ก็วันนี้ก็ได้ ความรู้แล้วก็ความเข้าใจนะฮะว่าปัญหาของสารพิษในแม่น้ำกกและน้ำสายนี่จริงๆแล้วมันมีการข้ามแดนมาจากประเทศพม่านะฮะซึ่งเราก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะแก้ไขแต่ว่ามันเป็นเรื่องยากมากที่ระดับสสจะทำได้จะต้องเป็นระดับรัฐมนตรีเท่านั้นนะฮะอยากฝากถึงท่านรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะรัฐมนตรีสิ่งแวดล้อมให้หันมาดูคุณภาพชีวิตของประชาชนซึ่งเป็นล้านๆนะฮะที่จังหวัดเชียงรายหรือแม้กระทั่งจากเชียงใหม่ก็จะได้รับผลกระทบตามมานะฮะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านสสจะตามติดเรื่องนี้แล้วก็นำมาพูดถึงความคืบหน้าต่างๆที่จะเกิดขึ้นแล้วก็จะแก้ปัญหาอย่างไรในอนาคตนะครับวันนี้กราบขอบพระคุณสสภัทรพงศ์ลีลาพัฒน์มากนะครับท่านเป็นสสเขตแปดจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นตัวแทนที่ผมรู้สึกว่าเป็นตัวแทนที่มีคุณภาพมากเลยตั้งแต่คุยมานี่รู้สึกเออดีใจที่มีสสคุณภาพแบบนี้แล้วก็ดีใจแทนจังหวัดเชียงใหม่ด้วยที่มีสสที่มาลงเล่นเรื่องเกี่ยวกับความเดือดร้อนของประชาชนวันนี้กราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณอาจารย์ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร